โยสวัสดีครับ อยู่ช่องว่ากาปอหน้าเข่งนะครับ ยู เค เกม แม่แม่ระบอดนะครับอันดับนี่คือเป็นแม่เกี่ยวกับครอบครัวสุดท้ายของฉัน นี่เข้าก่อนนะครับ คือแม่นี่จะแสดงว่ามันเป็นเหมือนครอบครัวแบบ มันอีแม่ก็ ฮะ เขาเป็น ไม่เอาไอ้ลูกเหมือน มันซื้อมันก็ซื้ออะไม่ได้อะไม่มีอังซื้ออะจนอยู่เป็นคนจนอยู่เนี่ย เออ โอ้ยเออวันนี้พี่ขอเงินนี่ขอโทษนะเสียงพี่มัน ไม่ดีเท่าไหร่อะเสียงมันเหมือนคือคอพี่มีเชื้ออะไรเนี่ย ทำให้พี่เสียงมันดูแหบหรือเสียงแปลกๆเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ก็สังคิดเหมือนกัน มันยังไงคือมันมัน กรีดร้องไม่ได้แล้วก็พูดแบบ พูดเร็วไม่ได้แล้วพูดช้าๆพอก็ได้นะอืม เออขอโทษที่วันจันทร์วันค่ะที่มีทำนะครับผมไม่มีแรงจะทำกี่คือเจ็บคอและป่วยมากเลย อันนี้ผมมาทำอะไรครับไม่ก็ เอ้ย ฉันมีความสุขเหลือเกิน บุ๊กบอกว่าไม่ใช่ละ และจะมีความ มีความสุขมีความสุขมีความสุข อะไรของมันวะ เออวันนี้ก็ สอง สิงหาคมสิบแปดหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดเก้าเจ็ดโมง เออโมงเช้าเดี๋ยวเอามาเลย ขอเดาว่านี่จะเกี่ยวกับครอบครัวคนหนึ่งที่เขาไม่มีอ่ะ อันนี้อะไร คำเอิญกินนี่ประกอบด้วยไฟกระพริบเสียงดังแล้วกระโดดหรือเปล่าวะ เขาแนะนำให้ผู้เล่น เอาเว้ย เอามาทิ้งอูวะเนี่ยเอาไม่ใช่ทิ้งอูดีกว่าโอเคไม่เป็นไรเพื่อนไงเพื่อนเราอยู่กันแล้ว ก็วิ่งแล้วใช่ไหม กำลังรอผู้เล่นที่มีความสุข วันใหม่ในวันเดียวกัน เปิดโอ้ดิ เปิดดีไหมเพื่อนบอกหน่อยดิเพื่อน โอ้ย สำรวจ ยังให้สำรวจอะไรอ่ะนี่ในกล่องไม่มีอะไรอย่างเลยมีรูด้วย มีเบบี้เหรอเนี่ยเบบี้ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยเป็นน้ำปีโอ้แล้วเนี่ย โอ้ย เสียใจเสียใจจังที่กินออกไม่ได้ฉันหิว แม่มันจะเอิ่นเราสำหรับอาหาร เออไม่ใช่เวลานี้ฉันคิดว่า อาหารเช้าอร่อย โอ้ยลำบากที่จะจะอ่านได้โคตรมันก็อ่านช้าๆนะความเหี่ยวเป็นเรื่องอร่อย โอ้น่าเศร้าเหลือเกิน มองความเหี่ยวอร่อยนี่ไงวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่แม่ สำหรับสำหรับอาหารโอ้ ไม่ครับ What the fuck เพื่อนมาไหม ก็มานะ อีเมเมทำไมทำไมฉันถึงไม่รู้สึกมีความสุข ฉันได้มีความสุขเสมอ ไม่รู้ ฉันรู้โอเคไม่เป็นไรเออผมก็เข้าใจเด็กนะเว้ยเขาไม่มีความสุขเหมือนเขาจะเกิดครอบครัวมั้งว่าครอบครัวนี้มันเหมือนมีพี่น้องไอ้ว่าแม่เขารักพี่ผมมั้ง ไปที่ห้องครัว เหมือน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 เราอ่ะเป็นคนที่มีความสุขไงไอ้พ่อแม่เราอ่ะ ไม่เคยแคร์ใช่ไหมหรือเปล่าวะ ห้องนี้เปิดได้ไหมก็ไม่ได้เพื่อเราอยู่ในห้องนี้ไม่เถอะ แม่ครับหิวข้าว <coughs> แม่ครับหิวข้าวเว้ยโอ้โอ้ยแม่แม่แม่ครับหิวข้าวครับแม่ อันนี้อันนี้เออเพื่อนอันนี้แม่นายเหรอ แม่นายนะอ๋อไม่ใช่แม่พ่อโอ้โห น้องมันเหี่ยวนะแม่เอ้ยน้องเหี่ยวนะพ่อ น่าเกลียดนะ ไม่เอาปุไม่เอาปุเขาให้ให้อื่น นะ ไม่เอาปุเขาให้อื่นปุปุปุ เออโอเคโอเคก็ได้น่าเกลียดพ่อไหนน่าเกลียดสีไม่น่าเกลียดนะกลิ่นเหม็นมากเลย อีแม่แม่ส่วนห้องส่วนห้องนี้มันดีกว่าดีกว่า เอ้ยห้องก็เยอะนะโอ้อะไรห้องครัวไหนวะอันนี้ไม่ใช่ห้องครัว อืมเพื่อนอีพ่อนั้นน่าเกลียดนะเว้ยอีพ่อก็น่าเกลียด อีแม่ก็หายไปไหน แม่อยู่บนมันแม่ไม่รู้นะแม่ครับแม่ครับหิวข้าวมีข้าว เอาไหนว่าเราจะกินด้วย แม่ครับหิวข้าว โอ้ยอีแม่นี่ เพื่อนจะรู้ไหมเขาไหนห้องห้องครัวจะรู้ไหมล่ะ มารถอยู่ไหมโอเค ไหนวะ อ๋อเจอละนี่ห้องครัว มาเลยอีแม่แม่หิวข้าวอีแม่หิวข้าวหิวข้าวแม่ให้ก็ เยอะอย่าโมโหนะ อีแม่ เฮ้ยใครมาวะโอ้โหอีแม่อ๋อ
Hey, you guys are awake.
เฮ้ยพวกคนอื่นเหรอ ฉันทำอาหารเช้าไม่ให้พวกพวกคุณโอ้ขอบคุณแม่ จะ โอเคเดี๋ยวแม่ เออเอออ่านที่ของคุณชอบนะ โอ้อือโอเคคนมีสั่งให้ก็ให้คุณอ่านนะเดี๋ยวพ่ออ่านพ่อดูเองโอ้โหเพื่อนแม่นายสวยนะ อืม มันยุ่ง เอ่านเถอะ ทำไมคุณไม่ไปบอกพี่น้องอ๋อพี่มีน้องเหรอใช่ใช่แม่ เอ้แม่น่าสวยเพื่อน มีพี่น้องเหรอ เฮ้ยมีแม่สวยไอพ่ออุบาทก็อีหยังไม่รู้แหละ ไอพี่บ้าไหนวะไอพี่นอนใบบ้าไหนวะพี่บ้าไหนวะ ยิ้มโอ้โห หกนาทีแล้วมันเร็วไปไหนวะไม่อยากคิดไม่อยากคิดเลย <coughs> ฉันเถอะหกนาทีก็หกนาทีเถอะ เฮ้ยฮัลโหล ไอพี่บ้าไหนพี่บ้าไอพี่ชายโง่เขา จะไหนกันเนี่ยเอาพี่พี่มั้ง ห้องโอ้ดีกว่า มันจะน่ากลัวยังไงวะ เกมนี้เนี่ยเออเขาเขาจะเนื้อหาเกมมันก็เหมือน คือว่านะเกมนี้คือมันถึงว่ามันมีครอบครัวที่สุสานไงว่า เพราะคนที่ไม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 ่เหมือนคนนี้จะมีอะไรแย่ๆแน่นอน น่าจะใช่มั้งผมก็ไม่รู้อ่ะคิดไปเองก่อน ห้องพี่มั้งสามห้องเนี่ยใช่แน่นอน ใช่ด้วยวะ ว่าไอ้ดี
What did I say about knocking?
ว่าดีเด็กกระโปรงฉันจะบอกอะไรเกี่ยวกับการค่ะ อย่าลืม เสมอ ว่าดีเด็กกระโปรง มันเป็นสิ่งสำคัญจริง อืม เฮ้ยคุณอ่านดีกว่าอย่า รู้สึกนึก โอ้ยเก็บไว้ให้คุณอ่านดีกว่ามันจะคอแล้ว อะไรวะลูก ไปไป โอ้ย หาพี่ชายมั้ง บอกน้องสาวของคุณว่า ลิงลี่เหรอ เนี่ยลิงลี่โคตรน่าเกลียดเลย ลิงลี่น่าเกลียดมากบอกว่าถูกไหมเนี่ย ลิงลี่เป็นอะไรเนี่ย โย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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเปิดมันเกนนัดแล้ววะ โอ้พอดีอยู่คนเดียววะ ลิลลี่เป็นอย่างของ ป้าวะ เป็นอย่างเนี่ย เออนั่นนั่นได้วะไอ้ว่านั่งกับแม่ดีกว่า ไม่เอาไม่นั่งนี่ผมจะนั่งนี่เลย ไม่ไม่ให้มันเรียกไอ้มอน่าเหรอไม่ไม่ อีนี่ก็แปลกๆน่ากลัวจริง โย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  อย่ามองหน้าจะไม่ไม่ชอบหน้าไหน เอาแม่นั่งนี้เออดีดีนั่งกับแม่ดีใจด้วย ผมไม่สงสัยลิลลี่มันน่ากลัวขึ้นเว้ย ฉากเดี๋ยวมันน่ากลัวขึ้นนะไม่ได้ไม่ได้ลิลลี่อะ ออกใจผมไม่ได้ออกใจออกใจได้ไงล่ะเสียงก็ไม่มีเสียงแล้วเนี่ย กี่ร้องเสียงกี่เราก็ไม่มีแล้ว หรือเปล่าว่าดูก่อน คนคลิปนี้นั่นยาวมั้ง อืม อืม หืมอีเหรอ ฮะ เดี๋ยวๆไม่เสียงมันเลย ทำไมเสียงมันน้อยจังวะ เอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่ เออรู้สึกกลัวโอ้โหอาหาร อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยแม่ครับ แม่ครับหกจานของใครแม่หนึ่งจานจะให้คือของใครอะ เดี๋ยวไม่ใช่หกจานอะสองจานของใครอะเออของแม่ของพ่อดีกว่าเออใช่ดีกว่า ของใครวะโอ้โหไอ้บ้ามันหลอนมันหลอนนะเฮ้ยมันน่ากลัวนะเว้ย ไม่ไม่ใช่พี่จินตนาการของเรานะหรือพี่พี่น้องคนท้าย อ๋อคนพี่คนพี่คนพี่ คนพี่เราคนพี่เรา เฮ้ย ก็น่ากินนะ เพลงก็ร้อยใจนะพี่หืม <coughs> ขอ ขอขอโทษครับโอ้ยขอโทษโทษทีโทษที อืม เอ้ยเอ้ยน่ากลัวเสียงคิดน่ากลัวมากเลย สาทั่วมีอะไรคนคนรถจะกลัว เสียงก็ไม่มีแล้วจะกลัว โอเคเอาอะไรไปเล่นเอ่อ <coughs> ไปเล่นกับเตอแล้วมีความสุขเล่นกับใครล่ะออดี้เอ้ยเออลิลี่จะขอให้แกออกกับพ่อนะเอ้ยออกจากพ่อนะพ่อเนี่ยพ่อเธอน่าเกลียดมากเลย อ้าวเฮ้ยหมดเหรอ ขอร้องเลยมีอะไรแฟนขอร้องเลยกลัวแล้ว นี่นะ มันแปลกๆคนที่สี่คนท้ายคนอะไรวะจำปีอ่ะ อย่าอย่ารู้ว่าอย่า ฮะ โอ้โหแบบนี้ผมกลัวแล้วอ่ะ อืมเพลงไม่ใช่เก้าโมง หรือเปล่าวะ อะไรวะพี่กิจคือพี่กิจอะไร ทำความสะอาดห้องของคุณ ได้เลยเก็บไว้ก่อนไอ้บนนี่ เมื่อกี้เคยฟาดหัวลิลี่นะ ไม่รู้อะไรอ่ะอันนี้ก็จะเคยไปเล่นกับเพื่อนซีฉันชื่อว่าจอห์นนี่ รถเมล์เอาไปชนหน้าไอ้ป๊อกคนหนึ่งรถไฟ ใครไม่รู้เนี่ย มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเหรอ คนที่สีขีดหน้าใครวะ เจ้าทีอ่าเก็บไม่ออกเลยนะอ๋อเจอแล้วอันนี้ของบ๊อบบี้ที่เพิ่งขโมยเขามา หรือเปล่าวะเออใช่ถ้าเพิ่งเขามามานะ อย่าฉันจะกลัวดิ รู้มันจะมีอะไรก็มันก็ทำได้นะ ไม่ดูเหมือนว่า โอ้ยแม่ครับ แม่แม่มาวันนี้ผมกลัวนะแม่ ผมสงสัยนะ ห้องสีอ๋อ ก็พูดเล่นนี่หว่าลืมไป โอเคครับแม่ แม่ครับขอดูด้วยได้ไหมผมกลัวผมอยู่คนเดียวนะแม่ อย่ามี หนีออกมา ฮะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ สีดังเลย หนีก็หนีนะ ค้นหากุญแจชั้นใต้ดิน ดีพอ ก็รับเหมือนเดิมดีพอ ทุกคนผมกลัวนะไม่รู้เป็นอะไรมันน่ากลัว ไม่รู้เป็นไรไงผมรู้สึกมันกลัวจริงๆอะ รู้สึกไม่ดีอะ จริงๆนะไม่ได้เถียงนะรู้สึกไม่ดีจริง ขอร้องนะทุกคน อ๋อโอ้นี่หว่าลืมไป แล้วใจไหนล่ะจะรู้ไหม โอ้โหแม่จ๋า โอ้โหพระเจ้าช่วยด้วยลูกไม่อยากเจอแบบนี้เลย นี่แค่เกมไม่ชอบแค่เกมนี้เลย เกมจะคนเดียวไม่ชอบเลยมีมีมี เอาเฮ้ย ไอ้บอสเนี่ยว่าเขาเจอบอสไอ้คนนี้ชื่อบอสเลยลิลี่อะทำอะไรเลย ว่าอีแม่ก็โอ้โอ้แบบแบบอีแม่ ใช่ปะ อ๋อแม่ อีแม่ขอกุญแจนะ สาธุอย่ามีอะไรพอนั่งกลัวจริง ทุกคนผมเจอแล้ว แม่มาอยู่ที่นี่ หืม คนเราหาน้ำมาทุกคน ช่วยถึงคนทุกคน อย่าเจออะไรพอนะ เฮ้ยพ่อแม่ไปไหนพี่พี่น้องเราไปไหนนะ มีมันก็ไม่ดีนะ What the fuck ฮะ อะไรอะ ไม่รู้คืออะไรอะ ไอ้ผมรู้สึกมันลาไม่ดีอะไรอะ อ๋อให้ปลากลัวใช่ไหม ไม่เขาไม่บอกนะไม่ ไม่บอกนะไม่ทำนี่ด้วยฉันไม่รู้นี่ แค่คิดเดาไปเองว่ามันจะมีให้ทำให้เราเราอยากดีอะ โอเคเราได้อะไรมาคีใช่ไหม ขอพูดหนึ่งเลยว่าซวยชัวร์นอน มันมันวิ่งเลย เอ้าไม่เจอแล้วใช่ไหม โอ้โหโคตรดีใจเลย หัวใจที่เราไปห้องนี้มั้ง อืมแถวนี้แหละ ใช่วะ สัตว์โหเจออะไรสัตว์โอ้ย ไอ โอ้ยคือเพื่อนคำหยาเนี่ย มันเหมือนให้เราปาเล่นปลากลัว ในใจกูจะพูดนี่ว่าไอ จะสีเหลืองใช่ไหมอ๋อแล้วห้องไหนละ เดาแล้วมีอะไรแปลกๆแน่นอน เฮ้ยมันมันมันจะคลิปนานนะขอโทษทุกคนคลิปมันนานนะขอโทษด้วย ผมไม่อั้งใจ หัวใจโอเคแล้ว เดี๋ยว โอ้ ดีใจนะกูอ่านพวกนี้ไม่ออกเลยนะ กูอ่านออกจะเป็นยังไง มันยกให้เราแบบ น่ากลัวน่ากลัวนะ ไอ้ห้องนี้ขอปิดนะ ห้องสุดท้ายมีชัวร์ๆนอนใครจะพูดว่าไอ้เหี้ยมาเลย ขอร้องเสียงเพลงก็น่ากลัวจริง ห้องของใครวะพี่กับเราเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย วันที่ เอาจริงนะฉันไม่อยากเป็นบ้า ใครอะ เพื่อน กูรู้จักกูกลัว ไอ้คนรู้ที่จริงนะ คนของคนรู้ที่จริงนะ จริง คนรู้เลยอะ ยังแพ้ละ เฮ้ย อุป่าดิรังคาญเฮ้ยคนคนรู้นะเฮ้ยเส้นคนเคยรู้เลยอะ เฮ้ย เจะเป็นนี้แล้วกลัวจริงอะ เออ คนคนรู้แล้วนะใช่คนหมดหมดแล้วอะคนรู้หมดอย่างเลย ทุกคนไม่ทุกคนทุกคนแบบนี้แบบนี้เกิดอะไรขึ้นไหม ปิดเกมแล้วรออะไร นั่นแหละผมไม่ชอบเกมนี้เลยเกมที่มันมีลำลำปีแล้วก็มีอะไรแปลกๆอะ แล้วเนี่ยใกล้ผมใกล้จะปิดเกมแล้ว ทีเดียวเอามันมาท้ายจะปิดเกมแม่งเลยไม่เล่นละ เพื่อนฉันขอออกไปที่นี่ได้ไหม ทุกคนไม่ไหวแล้วอะ รีบไม่เฉย ไม่ไหวแล้วคนนะมันไม่อะไรอะ ไม่ไหวแล้วคนขอโทษด้วย ทุกคนไม่ไหวแล้วอะขอโทษคนขอโทษด้วย โอ้ยเสียงที่จะหายมันก็เสียงกลับมาเอาเฉยคืออะไรเนี่ย มันกลัวจริงๆนะกลัวเกินไปแล้วนะโอ้โหเสียงที่หัวใจคอใกล้ใกล้ดีขึ้นแล้ว จะเกิดอะไรปิดเกมครับทุกคน เจอกันก่อนแล้วอีกอันนึงนะครับ กินนี่ขอบ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับ ขอโทษขอโทษที่เผลอขอโทษที่ผมไม่ได้จบเกมนะครับผมกลัวจริงๆขอโทษด้วยครับบ๊ายบายนะครับคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดอีกอ่านด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดกริ่งเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย